สวัสดีค่ะ วันนี้มาผัดหมี่ซั่วนะคะ หรือว่าหมี่ฮ่องกงนะคะ เจียวเห็ดหอมกับกระเทียมก่อนนะคะ กะหล่ำกับแครอทนะคะ เดี๋ยวปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ กับน้ำ ตามด้วยเส้นนะคะ ที่เราต้มน้ำร้อนลวกไว้นะคะ เวลาลวกนะคะ อย่าลวกให้สุกมากนะคะ เพราะเดี๋ยวเราเอามาผัดเดี๋ยวเส้นจะเละนะ เห็ดหอมที่เราแช่เห็ดนะคะ เราอย่าทิ้งนะคะ เอามาเอามาไว้พรมกับเวลาเราจะผัดนะคะ เวลานั้นมันจะแห้งเกินไปนะคะ เราสามารถเอาน้ำเห็ดหอมเราพรมลงมาด้วยนะคะ มันจะช่วยเพิ่มความหอมและอร่อยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลา เทศกาลไหว้เจ้านะคะ ถ้าเราจะผัดไหว้เจ้านะคะ เราอย่าตัดเส้นนะคะ แต่นี่เราทานเองเราไม่ได้ไหว้เราก็ตัดเส้นได้ มาทานด้วยกันค่ะ ผัดหมี่ฮ่องกง